จงเผชิญหน้ากับการพิพากษาของบรรพบุรุษซะ เธอคือหนึ่งในบรรพบุรุษหรอ คิดไม่ถึงว่าหมอนั่นจะกล้าใช้คุณไสยคืนชีพกับเหล่าบรรพชนของเผ่าบาลัดแบบนี้ แต่ชาวเมอร์แมนธรรมดาอย่างฮาเฮอร์มัน มันไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้ได้นะ หรือว่ามันจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอันเดดไปด้วย เจ้าคิดว่าคนอย่างข้าจะมาเป็นชาแมนในเผ่าบาลัดโดยไร้ซึ่งสิ่งปกป้องงั้นหรือ แต่อย่าเพิ่งรีบตกใจไปล่ะไอ้เด็กบ้า ตึก ตึก เพราะหุบเขานักรบแห่งนี้ไม่ได้มีสุสานเพียงแค่ที่เดียวหรอก เอาละ เชิญพวกเจ้าท้าศึกกับบรรพบุรุษให้เต็มที่เลย ท่านปู่ ท่านจะทำเรื่องต่ำช้าแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กัน ฟุบ เอ๊ะ ทุกคนเตรียมทำศึก ศัตรูที่อยู่หน้าพวกเจ้าเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดของอาเฮอร์มันเท่านั้น หลังจบเรื่องนี้เราค่อยทำพิธีส่งวิญญาณบรรพบุรุษกันในภายหลัง ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการเอาตัวรอด ยะ เฮือ ฟุบ จัดการนักรบแห่งความตายที่ระดับเทียบเท่ากับผู้บรรลุได้ด้วยธนูเพียงดอกเดียวเลยหรือ สมกับเป็นจิ้งจอกราตรีอาคิล่า ข่าวลือที่ว่าเธอปกป้องป่าต้องห้ามจากคนของจักรวรรดิได้คงเป็นเรื่องจริงสินะ ตอนนี้ที่นี่มีหัวหน้าเผ่าอะคริล่าอยู่ คงไม่มีปัญญาหรอก ไอเย็นตามข้ามา ฮะ พวกเราต้องออกตามล่าอาเฮอร์มัน พวกแกจะต้องเสียใจที่กล้าไล่ข้าออกจากเผ่า ไอ้พวกบัลลัดหน้าโง่ เจ้าน่ะ ข้ามีบางอย่างให้เจ้าไปจัดการ หืม จะประมาทไม่ได้เด็ดขาด ถึงจะคืนชีพบรรพชนมาได้ แต่ตอนนี้มีอาคิล่าอยู่ด้วย เธอเป็นถึงยอดอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์หัวหน้าเผ่า อัจฉริยะงั้นหรือ ต่อให้เป็นอัจฉริยะก็คงรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้หรอก อยู่นั่นไง เขาหนีเข้ามาในที่แบบนี้เนี่ยนะ อยู่กลางที่โล่งเลยงั้นหรือ แล้วทำไมหมอนั่นต้องเข้าทำพิธีในที่แบบนี้ล่ะ เรื่องอื่นข้าไม่สน จะปล่อยให้เขาทำท่าทางน่าสงสัยไม่ได้อีกแล้ว ข้าจะฆ่าอาเฮอร์มันเดี๋ยวนี้เลย เรียบร้อย ฟุบ เอ๊ะ เสร็จแล้วพิธีอัญเชิญของข้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ฮ่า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  ตำนาน ตำนานกล่าวว่าเขาคือผู้ที่หลับไหลอยู่กลางป่าลึกเพียงลำพัง มีข้าคนเดียวเท่านั้นที่สัมผัสถึงท่านได้ สอนเทพอโดไน ไม่จริง นั่นมันอโดไน นั่นน่ะหรออโดไน ตำนานนักธนูของเผ่าบาลัด เอ๊ะ ลูกธนูที่สร้างขึ้นจากพลังออร่าขนาดปัดไปแล้วนะ แต่พลังทำลายยังขนาดนี้เลย อึก ขาข้ารู้สึกเหมือนกำลังถูกเผาเลย พิษหรอ หรือว่าเธอโดนลูกธนูของอโดไน ตำนานที่บอกว่าเขาเคยต่อกรกับมอนสเตอร์ก็เป็นเรื่องจริงสินะ ถ้างั้นธนูที่เขาใช้ ก็สร้างมาจากเศษซากของมาดามแปดขาสินะ บีเคอร์ เลิกปกป้องข้าสักที ทิ้งข้าไว้แล้วหนีไปซะ ไอ้พวกน่ารังเกียจ คิดว่าข้าจะปล่อยให้พวกแกรอดไปได้หรือไง ท่านอโดไนฆ่าพวกมันเลย เอ๊ะ อาเฮอร์มัน ฟุบ เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันหน่อยแล้ว